One two three.
สวัสดีครับอยู่กับแก๊งแฟมิลี่แฟมนะครับ วันนี้จะกินต้มยำร้านแรกไหม
จอยยำแซ่บ
นี่
เรามากินอะไรนะ
ต้มยำนี่ของโบ
ยำ
ยำอันนี้ของคืออะไรนะแม่
ยำวุ้นเส้นรวมยำรวมมิตรวุ้นเส้นแล้วก็ยำมะม่วงข้าวโพด
ไม่นี่คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือ หมูยอ
หมูยอผมของโปรดผมเลยผมชอบอะ
งับ
อร่อยมาก
อร่อยมากแม่
ไอ้อยากกินมาเดือเลย
อร่อยมากยำไม่ใส่พริกของแทนคุณ
ตากล้องเป็นผู้หญิงแต่ก็ไม่ได้ออกมาได้เพราะตากล้องเป็นผู้หญิง
แล้วก็อยากกิน แล้วก็อยากกินต้มยำอะไรก็บอกมาเลย
ตากล้องกระโปรงอยู่ด้วย
อืม
ปวดนี่ปวดปวด นี่ผมเดินใจอยู่นู่นโป๊เต็มใจ อันนี้โป๊เอ้ยอะไรดิ
เอาปวดเหรอ นี่เปล่า ไม่มีแล้ว เรามีอยู่อัน
ไปก่อน นั่นแหละ
ถังขยะค่ะ
อร่อยมาก
เย็บเลย
จะต้อง มันจะใช้ช้อน ตักบะม่วงมา ตักไม่เดิน
มะละกอเหรอ
ช่วงนี้มันอร่อยมาก
เอาหยิบไปเลย
แล้วก็
มะม่วง
อะไร
ใคร
รู้จักเยอะ
มันเกิดอะไรเนี่ย
ข้าวโพด
โอ้
ปลาสดๆมาแล้วจ้า อ่ะแม่อยากกินนึ่ง
เต้าหู้
เต้าหู้ อร่อยมาก
มาเนี่ย แล้วก็อะไรมั่งเลย
อร่อยมาก
อู้ ยาวยาว เลย
เฮ้ยแม่เอาทำไม
อย่างนั้นแหละ
ไม่เอา
อ๋อ
โอ้ยผมเอาอันเดียวไม่ได้สองอันเด้อ ผมกำลังจะอาบน้ำมาอยู่กับผมโป๊อยู่
ผมไม่บอก
โป๊
ไม่บอก
ไปอยากจะไปดูอะไร เราก็อยากกินต้องมาอยู่จากสายลูกหนูถึงจะกินได้ทุกวัน
แม่เอา ไม่เอา
ลูกหนูแค่
เอา
ไปที่อยู่บ้านบิ๊กเลิฟ บิ๊กเลิฟ สั่งได้ทุกวันเลยอันนี้อร่อยมาก
เราสั่งกับอะไรนะอะไรมาส่ง
อันด้า
เห็นไหมมี
อันด้า
เห็นไหม เห็นไหมคะ
ทุกคน
เห็นไหมเห็นเอาแม่ไปก่อน
ดูปลาหมึกดิ
ไอ้เป็นยังไง
ตัวอะไรเนี่ยมันผมจะหา
เอาแค่ตรงนี้หรือถึง เจ๊ไอ้นี่คือลูกอมเทียบ ลูกอมบีบน้ำเอ๊ะ
อ่า
ลองกินเลยว่าอันเนี้ย รสชาติ มันอร่อยไหม ลองชิมดูทุกคน นี่
อร่อยมากทุกคน
มันสีเป็นสี เห็นไหมนี่สีเลยเนี่ยอันนี้สีแรกกลมๆดู
ขาว
สีขาวนะคะ
นี่แหละ โอ้ยกลิ่นย้อยเหลือเกินเลย เอาหมดตัวกิน ใครที่อยู่ พวกลมแรงอะไรพวกนี้ไปหามานึ่งได้ ใช่ แม่นี่ลูกกระตามันใช่ไหม อะไรลูกดำดำ แม่ได้ดำดำอ่ะ
อันนี้มันเหนียวมากเลย
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
แม่หลอกไหม
กินได้
หรอ แข็งมาก
ว้าว ว้าว ว้าว
กินไม่ได้ เปลือกจะกินได้ยังไงเรา
เปลือกจะกินได้ยังไงเล่า
เอาไหมวุ้นเส้น ฉันทำให้
เอาป้อน
แป๊บหนึ่ง
อันนี้ไม่โอเค ไม่โอเค
หนูไม่เอาเปลือก หนูเอาแต่เส้นเดียว
กินคำต่อไปเลย
หนูไม่เอาเปลือกหนูเอาแต่เส้นค่ะแม่
เอามา
เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าป๊า
มาแล้ว แล้วมา
ยิบใส่เลย
นี่ยังอีกบอล
เอาแล้ว มากินเลย
ไม่ใช่ก่อน ทุกคนกินเลย
มันทำไม
ทุกคนเลยมา
อีกระเทียม
ลูก น่ากิน
ทำไม ฮะ มึงจะรู้ว่า ไอ้ติ๊กต็อก
ใส่นี่ขยะใส่นี่ ขยะไหมกินเหรอ
ไม่
อ๋อ
กิน
โอเคโอเค เป็นไงเจ้าหมู
อร่อย โอ้ย
อุ้ย หุ่นเต้นปั่นโก้แล้วล่ะ
กินไม่ลงอ่ะตอนนี้ อี
ทำไมกินไม่ลงอ่ะ
มันกับยาวเกิน
อืมเส้นมันยาวเกิน
จะเป็นเส้นสีแดงแล้ว
มันจะได้ไปว่างเองนะ โคตรเจ๋ง
อีต้นตุกปากมากเลยทุกคน แล้วอ้วก
อ้วกใครอ่ะ
อ้วกแทงทุกคน
อ๋อเส้นคุณกินอ้วกแตกเหรอตกลง
อ้าว หนูพี่เหรอ
นึกว่าแทนใจ
แม่เอาคำนี้หน่อย เอามาให้นอนที่น้องเอา
แม่ไปเอาข้าวมากัน
เปลช้อนมาตัก เปลช้อนมาตักเอาข้าว
แม่ลองเอาไม่เอา
เอาไหมเมตักไอ้
เอานี่ใส่เลยไม่เอานี่ใส่เลย
มากิน ไปเอามาดิ
ไม่เอา
ทำไมคะ
ใส่เอานี่ไม่ใส่เอาไม่ใส่ที่นี่เอาหมด
โอ้ยแม่
แล้วแมวจานไม่ใส่ข้าวให้
เอาไม่ปือ พี่หวังก็มือ
เดี๋ยวสักครู่สักครู่ ทำไมไม่ทำต้องคน
อะไรครับ
อืม
อะไร
นี่มา
อะไร
นี่มา
นี่เต็ม
นี่มา
นี่เต็มแม่ นี่แม่ที่อยู่ นี่ที่ก็
เขายังไม่ดูคลิปนี้แล้วไปกดไลค์ด้วย
อันนี้เป็นใจหมู
10,000ไลค์นะครับคลิปนี้ ก็อร่อยมาก
กินครับ กิน ทุกคนอยากกินข้าวเหนียวไหมครับ จะกินข้าวเหนียวกัน
เอาช้อน เอาช้อนตักดีไหม
ไม่เอาไม่อยากหนูนี่ อยากเอาไปเข้าไป
โอ้ยร้อนหนู
เชื่อเราเรื่องเราจะหมู เอา
กินกัน
ไม่เอาเนี้ยเอาเนี้ย
มาจิ้มน้ำมันก่อน จิ้มน้ำจิ้มน้ำ เปิดไฟว่าเปิดโอ้ตาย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 
อร่อยไหม
เอ้ยบ้าอะไรอ่ะเค็มไปเลย ไม่เอาละข้าว แต่ก็ยังอยู่ในถ้วยผมอยู่ดี มันผมตักแล้ว
เจ๊ แมวน้ำ แมวน้ำ
วันนี้เราซื้อยำ ข้าวโพดกับมะม่วงจากร้านยอยจอยยำแซ่บ
ตอนนี้ครับ
ว่า
ผม
ตลาดโต้รุ่งทุ่งสงแล้วก็ยำวุ้นเส้น
ทุกคนที่อยากกินไปหาดูได้นะครับ
อืม ใครอยากกินไปหาซื้อเอา
อันที่ได้ร้าน
ถ้าอยู่ทุกของถ้าอยู่ หมู่บ้านบิ๊กเลิฟได้กินทุกวันเลย ถ้าใครอยู่หมู่บ้านบิ๊กเลิฟช่วยกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กดชื่อไว้ด้วยกดชื่อ ถ้าพี่แบบกดไลค์ก็ กด สำหรับคลิปนี้ก็เหลืออะไรก็กิน พอดีก็ยังอยู่ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเหรอ?